ในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆสำหรับน้องๆที่ปิดภาคเรียนในช่วงนี้ค่ะเป็นนักเรียนที่ขยันปิดภาคเรียนสวมชุดหมีเดินเร่ขายนมเปรี้ยวสร้างรายได้ต่อวัน เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทเลยค่ะ นายสุเมธธรรมวงศ์อายุ สิบหก ปีนักเรียนชั้นมัธยมโรงเรียนเชียงแสนวิทยาคมอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายช่วงปิดภาคเรียนแบบนี้ค่ะมาเที่ยวหาพี่ชายที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่ได้มาเที่ยวเฉยๆนะคะน้องเขายังมีไอเดียในการหารายได้ช่วงปิดภาคเรียนแบบนี้โดยการสวมชุดตุ๊กตาหมีค่ะเดินขายนมเปรี้ยวให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงที่ติดสัญญาณไฟแดงบริเวณตามสี่แยกต่างๆในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่ซึ่งทางน้องเองบอกนะคะว่าวันแรกที่มาขายไม่ได้สวมชุดตุ๊กตาหมีแบบนี้หรอกค่ะขายได้ไม่กี่บาทพอวันที่สองเขามีไอเดียนำชุดตุ๊กตาหมีมาสวมใส่เดินเร่ขายตามสี่แยกหลายแห่งในตัวเมืองเชียงใหม่สับเปลี่ยนเวลาตามสี่แยกไปมาทำให้ขายได้ดีเป็นจุดที่สะดุดตาขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
โดยน้องสุเมธค่ะบอกว่านมเปรี้ยวที่ขายเนี่ยขายอยู่ที่ชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ หนึ่งชุดจะมี สิบหก ขวด ทำให้มีรายได้ตกอยู่วันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท เป็นการหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเรียน สามารถช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีที่ควรเอาเยี่ยงอย่างค่ะ อย่างน้อยก็มีเงินเก็บ เมื่ออยากได้อะไรก็สามารถหาซื้อได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะแต่ก็ต้องอดทนและมีความภาคภูมิใจที่สามารถหารายได้ด้วยตัวเองค่ะ
นอกเหนือ